สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมาสอน การติดตั้ง แอป True Truetotalk หรือแอป True นะครับ ที่หน่วยงานราชการหรือหน่วยงานกู้ภัย หน่วยงานต่างๆที่เขาใช้กันเยอะนะครับ แต่เราไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อ เครื่อง เพราะมันมีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ผมจะมาสอนการติดตั้งนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีก็สามารถทักมาหา Facebook ผมได้นะครับ ชื่อเนสสวนจันทร์บันเทิงนะครับ พอดีมันไม่สามารถคัดลอกได้นะครับ ลิงก์ที่ผมจะส่งให้ ที่ผมจะสอนให้เพื่อนๆติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ อันนี้นะครับ เข้ามาถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ผมจะส่งไปให้นะครับ นี่ครับกดที่ลิงก์ครับ ก็กดที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ มาที่ดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดอีกนะครับ ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด ต่อไปนะครับ โทรศัพท์รุ่นใหม่มันก็จะเขียนประมาณนี้ครับ ไฟ อาจเป็นอันตรายนะครับมันเป็นปกติครับโทรศัพท์สมัยนี้ครับ ง่ายแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับเนี่ยครับกดติดตั้งครับทีนี้ครับขั้นตอนต่อไปครับ แล้วก็ติดตั้งต่อไปครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าของใครมีรหัสแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาให้นะครับกดเปิดครับ มันของผมมีรหัสอยู่แล้วถ้าคนที่ ยังไม่มีก็ ดูที่มุมซ้ายด้านล่างครับ มันเขียนว่าลงทะเบียนครับ เนี่ยมีทั้งอีเมลและเบอร์มือถือครับ ง่ายครับแล้วก็กดเข้าครับแค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ ทักมาได้นะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook ผมไว้ใต้คลิปอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถคัดลอก แอป ส่งไปให้เพื่อนๆได้ครับ ขอบคุณครับ